เชิญท่านศุภชัยครับ
กราบเรียน ท่านประธานที่เคารพครับกระผมศุภชัย ใจสมุทร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย ผม อันดามันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผมเกิดที่ เกาะตันหยงสตาอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง เกิดในอันดามัน และ เข้าใจบริบทของความเป็นอันดามันมาทั้งชีวิต ผมมีเรื่องที่จะเล่าให้ฟัง ว่าเมื่อประมาณ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มีหนังสือออกมาเล่มหนึ่ง ชื่อว่าข้ามคอคอดกระ ชื่อภาษาอังกฤษว่า To Venture Further ความกล้าหาญของเด็กไทย เขียนโดยฝรั่งชื่อทริสตันโจนส์ทริสตันโจนเป็นฝรั่งที่อยู่ที่ภูเก็ตครับ แล้วเป็นคนพิการ แล้วเขาได้ค้นพบอย่างที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เมื่อสักครู่ท่านได้พูดถึง แผนที่ของเปโตรเลมีนักเดินทาง จากยุโรป ที่มาถึงฝั่งอันดามันแถบแผ่นดินของประเทศไทยของเราทางใต้ทริสตันโจนได้ พบว่าความจริงแล้ว การเดินทางทางเรือ ระหว่างอันดามันมาสู่อ่าวไทยหรือจากมหาสมุทรอินเดียไปอ่าวไทยเนี่ยได้เดินทางกันมาเนิ่นนาน จาก แม่น้ำตรัง ไป ยังอ่าวไทย ที่ปากน้ำ ตาปี คือจาก อันดามันจากตรังจากแม่น้ำตรังไปที่แม่น้ำตาปีเขาเลยชวนคนพิการเด็กไทยสามคน ต้องพิการด้วยนะครับเพราะตัวเขาพิการและพิสูจน์ก็นั่งเรือ แคทมารันส์ เป็นเรือใบ ล่องแม่น้ำตรังจากกันตังไปเรื่อยๆครับ ผลก็คือบางพื้นที่ที่เคยเป็นแม่น้ำกลับกลายเป็นถนนเป็นแผ่นดินเขาก็ใช้วิธีการเดินหน้าต่อครับที่เป็น ที่สูงที่เป็นถนนที่เป็นเขื่อนแทนเขาใช้ช้างลากไป ผมจะตัดตอนว่าในที่สุดเขาไปอ่าวไทยได้ด้วยเรือลำนั้นตามเส้นทางเดิมที่เคยมีมาในอดีตการ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าท่านกรรมาธิการได้ศึกษาเนี่ย ผมก็คิดว่าเป็น เรื่อง ที่เคยมีมาในอดีต วันนี้มีการพูดเรื่องคลองไทยกันก็เพื่อต้องการให้เชื่อมระหว่าง อันดามัน คือ อินเดียริม Indian Rim ไปถึง Pacific Rim จากสองมหาสมุทร และความเป็นจริงวันนี้ในในแผ่นดินของสองฟากเนี่ยมันก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดแบบเฉียดเฉียดแบงแบบบางๆมาตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ไปจนกระทั่งระนองไปจนกระทั่งแม้กระทั่งที่ตรังบ้านผมจากกันตังเข้ามาสู่ที่ มหาสมุทรแปซิฟิกที่ ฝั่งอ่าวไทยตรง ที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่คือที่สุราษฎร์ธานี ผ่านฉวางไปลงตรงนั้น รวมถึงมีแนวคิด จากสตูลคือปากบาราที่จะไปยังสงขลา ทั้งหมดนี้ก็คือล้วนแล้วแต่เป็นวิธีคิดที่จะเชื่อมสองฝั่งเข้าอยู่เข้ามาด้วยกันบางทีอาจจะถูก เอ็น จี โอ ท่านประท้วงไม่เห็นด้วยก็ทำให้ โครงการต่างๆมันชะงักลงไป สิ่งที่อยากจะเรียนต่อท่านประธานไปยังคณะ พิจารณาศึกษาเรื่องนี้ก็คือว่าสิ่งที่ท่านได้ศึกษาก็คงเป็นเรื่องที่ดี รายละเอียดเป็นอย่างไรสถานที่ตรงไหนน่าเที่ยวอย่างไรเนี่ยผมจะไม่พูดถึง แต่ผมคิดว่าถ้าเราไม่มีแผนอันสำคัญ ในทางกายภาพ ในเรื่องของการสร้าง infrastructure ในเรื่องถนนหนทาง ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางราง ทาง น้ำหรือทางอากาศรวมถึงทางถนนซึ่งวันนี้ต้องยอมรับว่าภาคใต้ถูกทอดทิ้งมาตลอดเวลา สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ เกิดความเสียหาย ที่ผ่านมาเราถูกละเลย อันดามันก็ดี อ่าวไทยก็ดี ถูกละเลยในการพัฒนาเรื่อง infrastructure และก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมากมายในการที่จะพัฒนาเชื่อมให้สองฝั่งได้ มีความสามารถในการสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับบุคคลที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นคือพี่น้องของเราเราสูญเสียไปเยอะ และผมคิดว่าวันนี้การได้ศึกษาตรงนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการสร้าง infrastructure ใหม่ และขอเรียนว่าในนามของภูมิใจไทย สิ่งที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านศักดิ์สยามชิดชอบ ได้ ออกนโยบายชัดเจนเกี่ยวกับภาคใต้ก็คือการพัฒนาเรื่องการขนส่งไม่ว่าจะเป็นถนน แต่มีการอภิปรายได้เล่าสู่กันให้ฟังแล้วว่าเรากำลังจะทำถนนพัฒนาในหลายจุดของภาคใต้ การพัฒนาเรื่องสนามบินที่มีการพัฒนาขึ้น บ้านผมที่ ตรัง สนามบินได้มีการสร้างอาคารผู้โดยสารเพิ่มรวมทั้งขยาย เส้นเส้นทางขยายมากขึ้นในเรื่องของรันเวย์ซึ่งซึ่งมีการดำเนินการโดยรัฐบาลของท่าน นายกรัฐมนตรีปัจจุบันก็คือสมัยคสช.มาจนเสร็จและวันนี้ รัฐมนตรีของภูมิใจไทยคือท่านศักดิ์สยามชิดชอบก็ได้มีการขยายเส้นทางนั้น ขยายรันเวย์มากขึ้นเพื่อให้คนตรังได้ประโยชน์เพื่อรองรับการท่องเที่ยวนี่แหละครับเพราะฉะนั้นจะบินจากภูเก็ตเมื่อก่อนมีการบินไทยบินจากภูเก็ต แวะตรังไปหาดใหญ่ตอนนี้หายไปแล้วตอนนี้เพราะฉะนั้นหาดใหญ่กลับมาตรังไปภูเก็ต ก็ควรจะต้องมีเกิดขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่จะมี วันนี้รถไฟบ้านผมเนี่ยนะครับมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกเลยครับ ไปกันตังเป็นเส้นทางเดียวที่ลงอันดามัน วันนี้ยังไม่เกิดเพิ่มขึ้นมาเลย รถขบวนรถที่ไปกันตังก็เก่าคร่ำคร่าเหลือเกิน วันนี้ก็ได้ข่าวว่าท่านรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมกำลังจะทำให้ ขบวนรถทั้งหลายที่ไปอันดามัน ที่ไปกันตัง มีจำนวนมากขึ้นใหม่ขึ้นรวมทั้งกำลังจะสร้างจากแยกชุมพรเข้าสู่ระนองและมีแผนเข้าไปสู่อันดามันจนถึงพังงาถึงภูเก็ตนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่า เรื่องนี้ต่างหากแหละครับที่ควรที่จะต้องคิดกัน หลังจากนั้นผมเชื่อนะครับว่าวันนี้เราไม่พูดเรื่องการนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเฉพาะจากอันดามันมาฝั่งอ่าว อันดามันอ่าวไทยมาฝั่งอันดามันเนี่ยพี่น้องสามจังหวัดภาคใต้เนี่ย มาเที่ยวทะเลที่ตรังกันจำนวนมากแล้วครับวันนี้ไปกระบี่ไปภูเก็ตเราสร้างสิ่งที่ทำให้เกิดความสะดวกปลอดภัยให้โดยโครงสร้างต่างๆที่รัฐนี่แหละครับต้องสนับสนุน ตรงไหนที่เป็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะต้องสนับสนุนเป็นพิเศษก็ต้องสนับสนุนลงไป รายงานของท่านเป็นสิ่งที่ดี สุดท้ายครับเรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องที่หงุดหงิดมานานแล้วครับในฐานะอันดามันเนี่ยอันดามันเป็นฝั่งที่ท่านสมาชิกจากกระบี่ได้ พูดไปนะครับคือฝั่งอันดามันเนี่ยมันเป็นฝั่งมหาสมุทรอินเดีย คนที่เดินทางมาจากต่างประเทศอื่นในอดีตการที่เดินมาทางเรือเนี่ย ก็เป็นแขกทั้งนั้นแหละครับ เขาเรียกแขกกะลิง แต่วันดีคืนดีไม่ทราบใครไปตั้งชื่อพื้นที่ในบ้านผมจนเพี้ยนหมดเลย อำเภอสิเกาเนี่ย จริงๆมันมีภูเขากลางอยู่กลางทะเล เข้าใจว่าแขกกะลิงมาถึงเห็นแล้วก็เรียกว่า สิงขอนหรือซิกรซิกรอะไรแล้วแต่ กลายเป็นคนแถวนั้นมาตั้งชื่อบอกว่าเพราะตรงนั้นมันมีกงสีเก่า ที่แปลว่าที่สำหรับให้ลูกจ้างไปกรีดยาง ไม่ใช่กงสีเก่าแล้วครับเป็นสิงขอน เพราะฉะนั้นวันนี้ถือโอกาสได้บอกพี่น้องประชาชนชาวตรังตรงนั้นว่าสีเกาของท่านคือสิงขอนคือภูเขาที่อยู่บนหาดและสวยงามที่ปากเมงนั่นแหละครับอันนั้นหนึ่งอีกเรื่องนะครับแถมอีกคำหนึ่ง มันมี มันมีหาดอยู่ ชื่อหาดหยงหลิงหยงหลิง เรียกไปเรื่องมากลายเป็นภัตตาคาร จีนอยู่ในห้องอาหารเป็นห้องอาหารจีนในโรงแรมที่เมืองตรังชื่อภัตตาคารหยงหลิงฟังดูเหมือนจีน ที่จริงมันคือตันหยงกะลิง แปลว่าแหลมที่แขกกะลิงได้มาเยือน ก็มีประมาณนี้ครับ ก็ได้อภิปรายอาจจะเข้าใจว่าเป็นเรื่องของ ปิโตรเคมี ไปถึงทริสตันโจนแล้วก็จบลงตรงตันหยงกะลิงครับขอบพระคุณครับ